โย อยู่กับผม บอล คลิปนี้อยู่กันในเกม Nyctophobia เกมนี้เป็นเกม horror ที่มีเรื่องราวก็คือ โอเค ผมสรุปเลยดีกว่า คือเราได้เล่นเป็นเด็กผ่านมุมมองคนที่เป็นโรค Nyctophobia นะครับ ก็คือเป็นโรคกลัวความมืดแบบอย่างรุนแรงเลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันรุนแรงถึงขั้นจิตตกไหมหรือถึงขั้นแบบเห็นภาพหลอนอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าถ้าดูจาก อ่า หน้าหน้าเกมแล้วก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ นี่คือเนื้อเรื่องมันนะครับ ก็คือเราเราได้เป็นเด็กและอยู่คนเดียวนะครับ อยู่คนเดียว โอเค งั้นขอตั้งค่าก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่มีอะไรเลยนอกจากเสียง โอเค งั้นเล่นกันเลย สตาร์ทเลย แม่ สวิตตี้
แม่ไปแล้วนะ
แม่ไป สวิตตี้
เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาตอนเช้านะลูก
เราจะกลับมาพรุ่งนี้ตอนเช้า
พวกเรารู้ว่าลูกกลัวความมืดนะ พวกเราเลยเปิดไฟไว้นะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น มันจะมีโคมไฟอยู่ด้านข้างเตียงนอนของลูกนะ
ฝันดีนะ
อ๋อ อ๋อ เนี่ยเนี่ย โอ้โห โอ้ แอนิเมชัน Fix the main light do not stay in the dark โอเค ให้ซ่อมไฟหลัก ดับเบิลยู เอส ดี โอเค ชาร์จ ชาร์จไอ้นี่ ไอ้ชาร์จนี่ที่อันไหนนะ กด E เพื่อเอาของ อืม กดเมาส์ เมาส์ซ้ายเพื่อชาร์จนะ Escape โอเค กด E เพื่อหยิบของ โอเค เข้าใจละ ใหญ่ที่ความมืดเลย อืม นี่ไง เนี่ยแค่นี้ ดูครับ มันไอ้นั่นเลย อืม อ่า นี่ผมไม่รู้นะครับ คนที่เป็นโรคนี้มันเป็นยังไง เพราะตอนเด็กๆผมก็ ผมก็กลัวความมืดนะ อ่า เราเป็นเด็กน้อย ภารกิจหลักมาซ่อมไฟงั้นเหรอ เด็กแค่นี้มาซ่อมไฟได้ยังไง เออ วิ่งไม่ได้ อืม อืม เนี่ยกุญแจ อะไรวะ กุญแจบางอย่าง โอเค โอเค อืม เอาอะไรวะนี่ screwdriver screw what ไม่นะ มืดหมดเลย เสียงอะนะ อืม นอนดีกว่า แล้วไฟอยู่ไหนอะ เออ โอ้ ตายเลย ไม่จริง เออ ชาร์จแรม เออ ก็ใช่ไงผม เมื่อกี้ผม ผมชาร์จแล้วนะ ก็คืออย่าบอกว่าชาร์จรัวๆ อย่า อย่าชาร์จรัวเกินไป เดี๋ยวมันนั้น ผมก็ติ๊กติ๊กรัวๆเลยนะ นี่ นี่ นี่ไงนี่ คือให้ซ่อมเมนไฟอะนะ คือเปิด เปิดอย่างนั้นปั๊บ มัน มันดับเลยอะ ให้ทำยังไงวะเนี่ย ก็คือหลักๆให้ซ่อมไฟแล้วก็อย่าอยู่ในที่มืด อืม เออ ของเล่นไม่ได้อ่านเลยซับนี่ อืม อืม อ๋อ อย่าบอกว่าต้องให้ต้องเติมแสงตรงนี้นะ เนี่ยแบตเตอรี่ แล้วมาเอาบัตร เออ โอเค อี อืม เสียงฟ้าผ่า โอเค ให้ทำไงครับเนี่ย เอ้ย มัน มัน ถ้าเป็นแบบนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง คือทุกครั้งที่ผ่านประตูตรงนั้นไป คือมันไฟจะดับ แถมมันรีชาร์จเองไม่ได้ด้วย เออ คือมัน มันจะผ่านยังไงครับเนี่ย อืม นี่ตรงนี้ครับ คือผม และกด กดเปิดประตูนี้ไปคือ ไอ ไอชาร์จที่เราถืออยู่ตอนนี้คือมัน มันจะดับนะครับ ก็คือไม่ มันชาร์จไม่ได้อะ งั้นแปลว่ามันจะต้องมีสักที่ที่มันมีไฟอยู่ แต่ผมหาไม่เจอ แต่มันก็น่าจะมีเครื่องมือสักอย่างที่ต้องทำให้ไฟติด เอ๊ะ อะไรเนี่ย อะไร เฮ้ย Stuck in can reach the future หยิบได้ไหมเอ่ย อ้าว หยิบได้ โอเค ม็อบ อืม อี เมื่อกี้ตรงนี้ก็เดินมาแล้วนะ ตรงประ ประตูก็เปิดไม่ได้ อันนี้ก็ไม้แขวนเสื้อ ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้านะครับตรงนี้ ก็ ไม่ ตรงนี้เป็นโคมไฟไงตรงนี้ อันนี้ไงเนี่ย แบตเตอรี่ is out นี่ เนี่ย อืม ตู้เย็น เออ คือเมื่อกี้ม็อบผมเก็บไปแล้วนะ ไหนลองดิ เนี่ย นี่ครับ อันนี้กดแล้วนะ ไม่ได้ อืม ตรงเนี้ย เออ ไฟช่วยที ไฟช่วยที ไม่ เออ อะ อะไรวะ เอารถของเล่นหยิบได้เนี่ย เออ นึกว่าหยิบไม่ได้ แรกๆที่ผม เออ ไอ้นั่นมาแรกๆมันหยิบไม่ได้อะ ไอ้รถ เอ้า นี่ไง อืม มาทำงานแล้ว Sky is something I need run to help โอเค here โอเค มันวิ่งนี่นี่ โอ้โห เออ ในที่สุด ทางนี้ก็น่าจะต้องผ่านนี่ครับ ยังไง ดับ แล้ววิ่งไปตรงนั้นเลย ไม่ไง เนี่ย เรือไฟ โอเค ได้ละ โอ้ โอ้ วิ่งตั้งนานเลย ก็คือเราต้องเก็บของเล่นที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ เอ่อ ม็อบ ก็คือไม้ถูพื้นที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ กุญแจ กุญแจนี่เกี่ยวไหมเนี่ย ไม่รู้ แต่สกรูตรงนี้น่าจะเกี่ยวนะครับ เป็นกุญแจตรงนี้ ซ่อมไฟตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ตู้ อืม ไม่ อันไหนที่อ่านได้ก็คือ กดยับยับเลยนะครับ อืม ตรงนี้ท่อ คือเราต้องซ่อมไฟนี่ขนาดนี้ With the part can fix light with the light but to เอ่อ ฟิวเหรอ เป็นฟิวเหรอเนี่ย อืม เป็นฟิวแหละ เนี่ย โอเค สว่างแล้ว โอเค go back to sleep โอเค ไปนอนต่อ อืม ทีนี้ก็ต้องมีไฟฉุกเฉินนะนะ โอเค นอน อืมเขาได้หลับสบาย
Good sleep อืม
และได้พบกับครอบครัว
กับครอบครัว
และจุดสามจุด
แล้ว จุดสามจุด
มันเป็นเรื่องปกติ
เออ มันปกตินะมีความ
ที่จะกลัวอะไรบางอย่าง
ความ มีความกลัวอะไรบางอย่างนะ แต่
แต่อย่าปล่อยให้ความกลัวนั้นครอบงำ
เอ่อ fear overcome you ก็คือความกลัวบางอย่างมันก็มากเกินไปสำหรับคุณนะ
คุณ เพราะว่าบางอย่างมันก็เป็นแค่
เพราะว่าบางอย่างเขาแค่อะไรนี่
ความคลาดเคลื่อน
aberration
โอ้โอเค จบแล้วนะครับเนี่ย โอเค งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ